بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน พวกเรากำลังอยู่ในโลกดุนยา โลกดุนยาเป็นโลกที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้างมาเพื่อให้เรานั้น ได้ทำอิบาดะห์ เพราะฉะนั้นเราจะมองโลกดุนยาได้เป็น 2-3 แบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่ อัลลอฮ์ ให้เรา เกิดมาเพื่อทำอิบาดะห์ อัลลอฮ์บอกว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อทำอิบาดะห์ ต่อพระองค์องค์เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นดุนยาเนี่ยเป็นสถานที่เดียวนะก็ว่าได้ที่ เรามีโอกาสจะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่ถ้าเกิดหลุดจากดุนยาไปแล้วนะครับตายไปอยู่ในอาลัมบารซักณที่นั้นไม่มีโอกาสจะทำอะไรแล้ว ไม่มีโอกาสจะทำอิบาดะห์อะไรแล้ว นอกจากอิบาดะห์ที่สร้างที่ทำเอาไว้ในโลกดุนยา เพราะฉะนั้นนะครับจึงมีคำกล่าวชัดเจนว่าอัดดุนยาดารุนอามัน โลกดุนยานั้นเป็นที่เป็นสถานที่แห่งการปฏิบัติคุณงามความดี บิดูนิยะซะแต่ไม่มีการตอบแทน วะดูนิฮิซาบแล้วก็ไม่มีการสอบสวน ส่วนโลกอาคิเราะห์นั้นดารุนยะซะวันฮิซาบ เป็นโลกของการสอบสวนแล้วก็มีการตอบแทน นะไม่มีอามัน เพราะฉะนั้นคุณค่าในมุมบวกของดุนยาก็คือเป็นสถานที่ที่เราสามารถจะทำอิบาดะห์ได้เราละหมาดได้ครับในดุนยา เราซิกรุลลอฮ์ได้เราสุญูดต่ออัลลอฮ์เรา ช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ แต่ลองตัดภาพนี้ไปสู่โลกอาลัมบารซักนะครับ เวลาไปอยู่ในอาลัมบารซักแล้วมาลิกัตเรียกขึ้นมาสอบถามสอบนู่นสอบนี่สอบอะไรครับสอบจากสิ่งที่ทำมาในโลก อะไรนะ ในโลกดุนยา นะครับนี่คือคุณค่าของดุนยา นะคุณค่าของดุนยาดีอย่างนี้ ถามต่อไปว่าถ้าในอาลัมบารซักเนี่ยเราสามารถละหมาดได้ไหมไม่ได้ เราถือศีลอดได้ไหมไม่ได้เราจะมาเอาเงินไปสะดอกคนคนนี้ได้ไหมไม่ได้ไปช่วยเหลือใครได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณค่าของดุนยาอัดดุนยาดารุนอามัน แต่ทีนี้มาดูสภาพ ในดุนยาก็จะมี แต่หมายความว่าให้เข้าใจว่าดุนยาเป็นที่ปฏิบัติอามันแต่จะมายึดติดอยู่กับดุนยาไม่ได้ จะเอาเป็นเอาตายทำเพื่อที่จะอยู่ในดุนยาไม่ได้ รอซูลบอกว่าดุนยาเนี่ยนะครับ กุนฟิดดุนยา จงอยู่ในดุนยา นะครับเหมือนกับคนที่ เดินทาง นะคนเดินทาง หมายความว่าเวลาเราเดินทางไปเนี่ย ไปพบดุนยาปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสหยุดพักอยู่นั่นชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแหละเราก็ต้องเดินทางต่อไปเพราะฉะนั้นให้ดุนยาเนี่ย เป็น สถานที่ที่ทำอิบาดะห์ซึ่งมันมีเวลาสั้นมีเวลาสั้นด้วยนะครับ มันต้องรีบทำอิบาดะห์ ไม่ใช่จะมาหยุดอยู่กับดุนยานะยกตัวอย่างเช่น เราจะ มายึดติดจะมาปลูกบ้านปลูกช่องทำมาหากินเอาเงินเก็บเป็นแสนล้านพันหมื่นล้านแสนล้าน แล้วก็มาอยู่ในดุนยามันเป็นความหลอกลวงของดุนยา อินนามัดดุนยา หรืออัดดุนยา มาตาอัลกุโรดุนยานั้นเป็นสิ่งที่มันหลอกลวงแล้วหลอกจริงๆนะบทมันจะหลอกจริงๆเหมือนกับคนเนี่ยนะครับ เขาตั้งอุปโลกนะดุนยาหลอกว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งในฐานะเป็นมหาเศรษฐี มีแสนล้านมีหมื่นล้านมีร้อยล้านมีพันล้าน ต่างคนก็พยายามทุ่มเททุกอย่างสิ่งอย่าง พร้อมที่จะทำลายล้างคนอื่นด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้ครอบครองธุรกิจตัวนั้นอยู่กับด้วยกับตัวเองคนเดียว จะได้ทำมาหากินได้คนเดียวจะได้ขายได้คนเดียว ใครแต่ใครก็ต้องมาซื้อจากเราคนเดียว อันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เอาเงินมากองให้เยอะแยะมากมาย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็อยู่ได้ไม่เกิน100 ปี เขาก็จะต้องตาย ในขณะแต่ดุนยามันหลอกนะมันไม่ให้พูดไม่นึกถึงนะว่าจะตายนะหลอกว่าคุณเนี่ยกำลัง อะไรนะ กำลังเป็นพี่เบิ้มใหญ่นะ ร่ำรวยมากกว่าใครเพื่อนประสบความสำเร็จที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งมันจะหลอกอยู่อย่างนั้นแหละหลอกอยู่แค่นี้แหละครับ เนี่ยเขาเรียกมาตาอุลกุรุตดุนยามาตาอุลกุรุต นะนี่ฤทธิ์ของดุนยาอีกฤทธิ์หนึ่งก็คือหลอกลวงให้เราหลง แล้วก็ค่าของดุนยา ดุนยาท่านรอซูลบอกว่าท่านรอซูลเอานิ้วเนี่ยจุ่มไปในแก้วแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ดุนยาเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำที่ติดนิ้วเพราะว่ามันหยดลงไปหมดนะครับ เอาว่าแค่ที่หยด เนี่ยน้ำที่ว่า สมมติอาคิเราะห์เนี่ยเปรียบเสมือนน้ำในแก้วแล้วเนี่ยจุ่มขึ้นไป พอยกขึ้นมามันหลุดกลับไปหาอาคิเราะห์หมดแต่ว่ามันติดอยู่เล็กน้อย ค่ามันมีน้อยเหลือเกิน นี่คือค่าของมันในมุมของ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุมของอิสลาม เพราะฉะนั้นดุนยาไม่มีค่าที่เราจะได้ต้องมายึดติดกับมัน นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่ออาคิเราะห์ เราจะทำละหมาดก็ไม่ต้องไปอวดใคร เราจะทำโรงเรียนก็ทำเพื่อพัฒนาเยาวชนคุณของเราเนี่ยให้เป็นบุคคลที่มี คุณภาพตามแบบอย่างอิสลามเป็นอุมมะตะวะซอตอนเป็นประชาชาติตัวอย่าง นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าอย่างไร แล้วก็ประการอย่าทำเพื่อโอ้อวดนะ อย่าทำว่าเราทำโรงเรียนเพื่อที่จะได้มีศักดิ์ศรี คนเข้าใจว่าเราดี ไม่ใช่เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อหน้าตา เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยก็ต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ทั้งหมด ทำให้พวกเขาสิ่งเหล่านี้มันเป็นอิบาดะห์ ทำนี้อิบติกออะมารฎอติลละห์ หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเราคุยกันมาแล้วนะครับ ทีนี้สรุปให้เห็นภาพว่า ดุนยามันดีตรงที่ว่าเป็นดารุนอามัน เป็นสถานที่ที่เราให้เรากอบโกย อามันคุณงามความดีให้มาก อย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่า แล้วก็สภาพของดุนยามันเป็นเรื่องของการหลอกลวง เราพยายามอย่าให้ปล่อยให้ดุนยามาหลอกเรา เราต้องนึก เราต้องมองผ่านดุนยานี้ไปให้ได้ มองข้ามไปถึงอัลลอฮ์ให้ได้ว่าอัลลอฮ์กำลังต้องการอะไรนะครับ นี่ก็คือประเด็นหนึ่ง แล้วก็มองว่าค่าของดุนยาเนี่ยมันเล็กเหลือเกิน อย่าไปถือว่าเราไม่ต้องการจะมายิ่งใหญ่ร่ำรวยอยู่ในดุนยาเพื่อให้ใครมายกย่อง เพราะอะไร เพราะว่าข้างหน้ามันยาวนาน อาคิเราะห์ วะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา อาคิเราะห์ดีกว่าโลกดุนยาแน่นอน เพราะว่าดุนยาใช้เวลาแค่ไม่กี่สิบปีนะครับ ไม่ถึง 100 ปี แต่อาคิเราะห์มันยาวนานมาก เวลามันที่มันยาวนานเนี่ยยาวขนาดไหนมากมาย ถ้าเรามีความพร้อมนะครับ เรามีอามัน เราไปพบความสุข ความยาวก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ หรือว่าจะต้องไปทนทุกข์ทรมานในอาคิเราะห์ ความยาวของมันน่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวมาก เพราะว่ามันจะทรมานเราอย่างมากมาย ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เรามองดุนยาให้เข้าใจ มองว่าอะไรเป็นส่วนที่เราควรที่จะเอาประโยชน์จากดุนยา แล้วอะไรแต่ต้องระวังดุนยามันจะหลอก แล้วอย่าไปยึดติดกับดุนยา แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขในโลกหน้าอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์